สวัสดีครับ วันนี้มาสาธิต การตอนมะละกอให้ต้นเตี้ยนะครับ จากมะละกอต้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับต้นไหนที่ให้ผลดี ลูกดก รสชาติหวาน นะครับ เมื่อมันสูงขึ้นก็ตัดเลยครับเมื่อตัดแล้ว มันก็จะแตกเป็นกิ่งเป็นก้านใหม่นะครับตัดก็ควรจะตัดให้ห่างจากพื้นเนี่ยประมาณสักเมตรหนึ่งหรือเมตรครึ่งเนี่ยนะครับ เมื่อแตกเป็นกิ่งเป็นก้านอย่างนี้นะครับเราก็สามารถจะมาตอนได้นะครับ ดูเลยนะครับวิธีการตอนนะครับ กิ่งนี้ เล็กไปหน่อยนะครับจริงๆแล้วควรจะใหญ่กว่านี้สักหน่อยแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันหมดแล้วผมตอนมันหมดแล้วนะครับผมตอนทุกกิ่งทุกก้านแล้วก็เหลือใช้กิ่งนี้นะครับ สาธิตดูนะครับว่าการตอนเป็นไงนะครับ ใช้มีดนะครับ บาก จากปลายยอดเนี่ยประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ ใช้มีดเสียบลงไปเลยนะครับเสียบเศษ1/3นะครับ นี่อันนี้เป็นลำต้นนะครับเป็นลำต้น เราก็เสียบเศษ1/3พอนะครับ ใช้มีดเสียบมันนะครับเสียบ ไปเลยครับ ครับเสียบ เสียบแล้วนะครับนี่เสียบขาดแล้วนะครับ เมื่อเสียบขาดแล้ว เราก็จะทำการ แงะนะครับ แงะแล้วก็ใช้ไม้นะครับใช้ไม้เนื้อแข็งนะครับจะเป็นจะต้องไม้เนื้อแข็ง เพื่ออย่าให้มันเปื่อยนะครับเพราะว่าเราต้อง ทำรากนี้ไว้ประมาณ1 เดือนครึ่งนะครับเราก็สอดเอาไว้นะครับสอดเอาไว้เพื่ออย่าให้เนื้อเยื่อมันติดกันนะครับ สอดเอาไว้ครับ สอดกันเอาไว้นะครับกันเอาไว้อย่าให้เนื้อเยื่อติดกัน นะครับ เมื่อสอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ ทาน้ำยาเร่งรากนะครับน้ำยาเร่งราก น้ำยาเร่งรากตรง รอยฟันนะครับตรงรอยต่อนะครับ เนี่ยครับทาน้ำยาเร่งรากนะครับรากก็จะออกส่วนนี้นะครับรากจะออกส่วนบนนี้นะครับ รากก็จะออกส่วนบนนะครับ เมื่อทาน้ำยาเร่งรากแล้ว เราก็จะทำการเอา ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวใส่ถุงนะครับนี่ใส่ถุงอย่างนี้นะครับ ใส่ถุงนะครับมะพร้าวชุ่มน้ำนะครับ ชุ่มน้ำ มาทำการห่อแล้วครับ ดูนะครับ ห่อให้เข้ากลางเลยนะครับ ให้เข้ากลางเลย ดูนะครับ เข้ากลางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผูก ผูกแล้วนะครับก็ หาเชือก ฟางครับเชือกฟาง มัดนะครับ พยายามจำให้ได้นะครับว่าเรา บากไว้ตรงไหนนะครับเราก็มัดส่วนบนก่อนนะครับ มัดส่วนบน แล้วก็ ดึงให้แน่นครับ ดึงให้แน่น หลักการก็คล้ายๆกับการตอน ต้นไม้ทั่วไปครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ก็มัดเหมือนกันนะครับ พยายามจำเราอย่าไปมัดตรงรอยซึ่งเราใช้ไม้ขวางอยู่นะครับประเดี๋ยวมันก็จะย่น ติดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ผูกให้แน่นครับ การตอนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้หลังจากการตอนเนี่ยเราก็จะ มาตัดทางเรียง การส่งน้ำนะครับสัก ไม่ต้องมากนะครับเซตเศษ1/3นะครับ ถ้าตัดลึกลงไปบางทียอดก็อาจจะหักได้นะครับถ้ามีลมพัดมานะครับ ยอดก็ต้องแน่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับการ ตอนมะละกอให้ลูกเตี้ยนะครับ ดูผลงานของการตอนเมื่อเดือนครึ่งที่แล้วนะครับจะเห็นรากไหมครับก้มลงต่ำๆไหมครับรากเต็มแล้วครับ เห็นไหมครับรากพวกนี้ก็พร้อมที่จะตัดออกได้แล้วนะครับ ตัดออกไปปลูกได้แล้วนะครับ นี่ครับ รากเห็นชัดเจนนะครับ ตัดได้หมดแล้วนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับอันนี้ก็เช่นกัน เห็นไหมครับรากเต็มหมดแล้วตัดออกไปปลูกได้แล้วครับออกไปปลูกได้แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันครับ1 เดือนครึ่งครับตัดไปออกไปปลูกนะครับ โอเคครับ การตอนมะละกอให้ต้นเตี้ยติดดินวันนี้ก็ สำเร็จแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ